ว้าว เราเฝ้ารอเวลาที่มันมีแสงแดดอุณหภูมิวันนี้ 24 องศาโอ้ย happy มากๆ ฝรั่ง happy นะ <laughs> มีแดดแล้ว <laughs> ดีใจดีใจ เดี๋ยวเราจะไปนอกเมืองกันนะคะ ไปบ้านนอกนะคะ บ้านนอกนิดหน่อยจะไปถ่ายต้นราฟอีกที่หนึ่งนะ มันจะสวยขนาดไหน มันน่าจะมีดอกบานเต็มทุ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้สาก็มาเดินทุ่งราฟซึ่งมีดอกบานเต็มทุ่งเลยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้อากาศดีมากๆอยู่ที่ 24 องศานะคะ มีลมนิดหน่อยนะคะแต่สาก็จะมาทุ่งตรงนี้มันเป็นไม่มีหมู่บ้านคนนะ มันเป็นทุ่งเลยค่ะ ทุ่งราฟนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ลมมันจะแรงแล้วมันจะเป็นที่ตั้งของกังหันลมนะคะ จะสวยมากๆเนาะเดี๋ยวสาจะเดินไปตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางรถไถนะคะ ที่เขามาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะ แต่ว่าทางตรงร่องเนี้ยมันจะแฉะนิดนึง เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหน่อยๆนะคะ ตกไม่เยอะ แต่มันก็ยังชื้นอยู่นะคะ แต่ตอนนี้อากาศเริ่มแห้งแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินหมดเลยนะคะ เพื่อนดู มันก็จะสวยกว่าครั้งที่แล้วที่สาถ่ายวิดีโออ่ะ มันอากาศไม่ดีเลย ไม่มีแสงแดด แล้วก็เป็น location ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นสวยมากๆ นี่ค่ะเพื่อนๆให้ดูนะคะ สวยนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าทางตรงนี้มันไม่แฉะเนาะ ถ้าสาเดินไปถ่ายรูปตรงนั้นได้เลย มีแต่โทรศัพท์นะคะเพื่อนๆไม่ได้เอากล้องมานะคะ ถ้าถ่ายด้วยกล้องจะสวยมากๆเลย ถ่ายด้วยกล้องมันก็ต้องแอปโหลดไฟล์เข้าคอมอีกมันก็ยุ่งยาก เพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่เยอรมันอ่ะอินเทอร์เน็ตมันไม่แรงเหมือนเมืองไทยนะ เวลาโหลดรูปจากกล้องอ่ะจะช้ามากๆกว่าจะได้แต่ละรูป เนี่ยตรงนี้สวยค่ะเพื่อนๆสวยเนาะสาจะบอกว่า บอกกับแฟนว่า เธอมาเดินกับฉันหน่อยได้ไหม มาถ่ายวิดีโอให้ฉันหน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย เดินคนเดียวไม่มาค่ะ นั่งเล่นเกมอยู่ในรถอย่างเดียวโอ้นี่สวยค่ะเพื่อนๆสวยมากๆสาจะเดินตรงนี้นะคะนี่ไร่นี้ก็ดอกประมาณ 80% เนาะ บาน 80% บางดอกก็ยังพุ่มอยู่เนาะ แต่ว่า location ตรงนี้สวยมากๆ ตรงเขียวๆตรงนั้นไม่ใช่ต้นลาบนะคะ ข้าวสาลีค่ะ ถ้าเป็นต้นลาบมันก็คงเหลืองไปแล้วเนาะ ข้าวสาลี โชคดีมากที่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนก็จะไปซื้อของกัน เขาจะไม่ค่อยมีใครมาเดิน แต่วันอาทิตย์พรุ่งนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตปิดห้างปิด ถ้ามีแดดดีแบบนี้นะ ตรงนี้จะมีคนมาปั่นจักรยานแล้วก็เดินกันเยอะนะคะ สาก็เลยบอกแฟนว่าวันนี้อากาศดีเธอน้ำขึ้นให้รีบตักฉันต้องมาถ่ายก่อนเผื่อพรุ่งนี้ฝนตก อากาศไม่ดีมันครึ้มมันถ่ายภาพแล้วไม่สวยอะไรประมาณเนี้ย สวยมากๆเลย สาจะเดินไปตรงนู้นนะคะเห็นไหม ชวนคุณสามีมาเดินเป็นเพื่อนมาถ่ายวิดีโอให้หน่อยถ่ายรูปก็ไม่เอา อากาศค่อนข้างร้อนนะคะเพื่อนๆแต่ว่าวิวสวยมากอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ เนี่ยวิวด้านเนี้ย มันเป็นทุ่งเลยนะเพื่อนๆดู เนาะ ด้านหลังศาล ข้ามไปตรงเนินตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลีนะคะ นี่ค่ะ โชคดีนะวันนี้เดินไม่มีคนเลย ถ้ามาพรุ่งนี้ไม่แน่คน มาเดินกันเยอะค่ะเพื่อนๆเนาะวิวสวย สวยมาก บางคนเขาก็เรียก ผักกาดฝรั่งนะคะดอกผักกาดฝรั่ง เห็นแล้วเห็นแล้ว เราว่าจะไม่มีคนเดินอ้าวมีเดินเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็ถ้าเราเดินไปมันก็ทะลุนะแต่ว่า ทางมันแฉะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะตรงนี้ วิวสวยๆนะคะ คนเดิน สาเดินมาจนสุดตรงนี้ทะลุไปมันก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลีนะคะ แต่ทางจะดีหน่อยนะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรลองเดินดูนะครั้งแรกเลย สวย ตรงนู้นก็จะเป็น หอคอยสำหรับคนที่มาส่องสัตว์เนาะ คือสาไม่แน่ใจไงว่า เดินไปแล้วจะทะลุอะไรนะครั้งแรกเลย ลองดู อ๋อทางมันดีอยู่นะคะ อ๋อมันเป็นทางอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นเนินค่ะ โอ้ ตรงนี้มันก็จะเป็นป่านะคะ อันนี้คือดอกอะไรไม่รู้ค่ะเพื่อนๆสวยมากเลย มันก็จะเป็นป่ารกเลยค่ะข้างหน้า โอ้ยดอกอะไรไม่รู้นะ สาไม่กล้าเดินไปคนเดียวนะคะแต่มันรกมากเลยส่วนใหญ่คนเขาก็ไม่ค่อยเดินกัน แต่ถ้าเกิดเขาเอาม้ามาเลี้ยงเขาก็ปล่อยม้าเข้าไปอย่างเงี้ย นะคะ โอเคแล้วเราเดินต่อนะคะ โอ้ยคิดผิดใส่เสื้อแขนยาวมาน่ะอยู่ในบ้านมันรู้สึกมันจะหนาวนิดๆนะ มาเดินอย่างนี้มันต้องใส่เสื้อบางๆเริ่มร้อนแล้วค่ะ อ๋อมันเป็นเนินอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆสวยนะมันก็จะเป็นถนนเนาะ นี่สาเดินมาจากตรงนู้นค่ะเพื่อนๆไกลเหมือนกันนะ เกือบ2 กิโล ดูเหมือนใกล้นะแต่มันไกลนะ อ๋อ นี่มันเป็นทางสโลปอย่างนี้นะ ลองดู อยากจะรู้ มันคืออะไร อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อมันเป็นเนินอย่างนี้ เพิ่งรู้ เนี่ยค่ะเพื่อน ไกลอยู่นะสาคงไม่เดินไปหรอกเพราะว่ามาคนเดียวไม่กล้าเดิน นี่ค่ะเพื่อนๆ มันจะสะท้อนกระแสงนิดนึงนะคะนี่ สวยจริงๆ อันนี้คือเขียวๆเนี่ยข้าวสาลีนะคะ ตรงนี้ไม่มีลมเลย ไม่มีลมนะคะถ้าไม่มีลมพัดมันก็จะไม่หมุนนะคะ เนี่ยเข้าหน้าร้อนอ่ะเพื่อนๆเสียงมอเตอร์ไซค์มันก็จะดังตลอดเวลาตามท้องถนนก็จะเอา มอเตอร์ไซค์มาขับกันนะ โอเคเดี๋ยวสาเดินกลับนะคะ วันนี้ตั้งใจมาถ่ายทุ่งราบ อย่างเดียวเลย เพราะว่าสวยมาก เนี่ยค่ะป่าข้างๆเนาะ ที่ดอกอะไรขาวๆ ดอกอะไรไม่รู้แต่สวยดีนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยนะ จริงๆอาสาอยากเดินตรงนี้อะแต่ทางมันเละมากเลย ถ้าทางมันแห้งกว่านี้นะ สาเดินตรงนี้โอ้ย ฟิลสุดๆ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วสามาไร่นี้นะเพื่อนๆสาถ่ายคลิปนะ พื้นที่เป็นร่องอ่ะ มันแห้งพอเราเดินไปแล้วถ่ายรูปนะ สวยมากๆ โอเค ตรงนี้เห็นไหมมันแฉะ ต้องเดินล็อกกลาง สวยค่ะ อุ้ยร้อนแล้วอ่ะ เริ่มร้อนแล้วอ่ะ นี่ค่ะ อุ้ยแต่ดอกราบนี่เหลืองอร่าม สามาเมืองสามาเยอรมันครั้งแรกนะคะ มาเห็นดอกราฟ น่าจะเป็นช่วงเดือนนี้แหละ มาครั้งแรกเลย มาเยี่ยมแฟนตอนนั้นยังเป็นแฟนเนาะยังไม่ได้แต่งงาน แฟนมาช่วงเดือนเนี้ยดอกราฟบานนี่แหละ แฟนเขาก็พามานอกทุ่งแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่ทุ่งนี้นะอีกทุ่งหนึ่ง อีกเมืองหนึ่งด้วยสวยมากๆเลยมาอยู่บนเนินเขา สูงกว่านี้อีกนะ อุ้ยตื่นเต้น แฟนก็หัวเราะใหญ่ คือประเทศฉันมันไม่สวยอย่างนี้นะมันสวยมาก มันปลูกเยอะก็จริงแต่ว่า มันไม่เยอะสุดหูลูกตาแบบนี้ เหมือนมันนอกเข้ากรุงอะ สวย โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้ว เนี่ยเพื่อนๆ โอ้ย แมลงก็เยอะ สวยมากเลย หอบก็หอบ นี่แต่ดอกมันเหม็นนะสาว่ามันเหม็นนะ สาเห็นผู้หญิงไทยบางคน เขาก็เก็บดอกอันเนี้ยเก็บยอดมันอะเนี่ยยอดอ่อนๆแบบเนี้ย ไปลวกจิ้มน้ำพริกเขาบอกอร่อยสาลองครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็อร่อยนะแต่มัน ไม่เหมือนผักกาดแบบบ้านเราอะบ้านเราจะอร่อยกว่าเยอะ มันก็อร่อยอีกแบบนึง เนี่ย เขาจะเก็บยอดอ่อนอย่างเงี้ยตัดแบบเนี้ย ไปลวกจิ้มน้ำพริกเขาบอกอร่อยมากสาก็ลองครั้งหนึ่ง กินแค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆ สาว่ามันไม่อร่อยเหมือนบ้านเรา ผักบ้านเรามันจะอร่อยหวาน มันบอกไม่ถูกอะรสชาติ นี่สวยไหม สวยเนาะ โอ้ยร้อน ให้เพื่อนๆดู ช่วงนี้ก็จะเป็น ซีซั่นทุ่งผักกาดฝรั่ง หรือทุ่งดอนลาฟนะคะ ซีซั่นนี้ สวยแบบนี้เลย อุ้ยจริงๆนะ จริงๆอ่ะถ้าพื้นมันไม่แฉะนะสาเดินตรงกลางตรงเนี้ย ที่ไปเป็นร่องรถไถอย่างเงี้ยนะ เดินได้ถ่ายรูปนะ สวยมาก แต่สาไม่อยากแค่ขี้ดินไงเนี่ยมันแฉะมากเลยอ่ะ อุ้ยแต่สวยนะเพื่อนๆสวยจริงๆนี่ก็สวย คนก็จอดถ่ายรูปกัน ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถด้วยนะ ตรงข้างถนนแต่มันเป็นทางโค้งเนาะ จอดมันก็อันตรายอยู่นะ สาเดินกลับแล้วนะคะ ช่วงท้ายของคลิปแล้วล่ะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ สวยมาก ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะเอาหมวกมาใส่ดีไหม ดูท่าทางมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่คิดถูกแล้วที่ใส่หมวก เพราะว่ามันร้อนจริงๆนะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ น่าจะ 27 องศาแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ คิดผิดที่ใส่เสื้อแขนยาวมา คิดผิดมากเลย ต้องใส่แขนสั้น โอ้สวยมากๆเลย นี่เห็นไหม กลิ่นมันฉุนอะ เนี่ย กลิ่นมันฉุนนะเพื่อนๆ มันก็ฉุนอะ มันฉุนแบบสาบๆยังไงไม่รู้อะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสาเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาด้วยนะคะ คือ สาจะได้ถ่ายที่เยอรมันประมาณอีก2 อาทิตย์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวสาจะกลับเมืองไทย มีคอนเทนต์เยอะมากเลยกลับเมืองไทยนะคะ สาจะกลับเมืองไทย3 อาทิตย์เนาะ ก็จะอยู่กรุงเทพ เที่ยวในกรุงเทพให้หมดเนาะแล้วก็จะไปมีแผนปีนี้ไม่ไปสมุยนะคะ ปีนี้จะไปพัทยานะคะ เพราะว่า อัปเดตล่าสุดคาเฟ่เปิดใหม่ โรงแรมเปิดใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ โหแบบสาไม่ได้ไปพัทยา9 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ไป9 ปีละ ก็จะไปดูว่าเขาอัปเดต สถานที่สวยยังไงนะคะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ